Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.
ก็กรอบ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะมื้อนี้นัทก็ได้เมนูอาหารแลงเนาะค่ะ หิวข้าวแฮงๆจ้ะมื้อนี้ นัทได้หมี่กะทิแบบดัดแปลงจ้ะ เนี่ยหมี่กะทิ เฮ็ดหลายอยู่จ้ะ ก็แบ่งแช่ตู้เย็นไว้ถ้ากินมื้อหลังนำจ้ะ มาจ้ะ มากินนำกันเด้อจ้ะ มา หมี่กะทิ เฮ็ดเสร็จใหม่ๆจ้ะ แบบข้นๆเลยจ้ะหมี่กะทิ หอมเป็นตาแซ่บ แล้วก็มีผักก็จะมีถั่วฝักสั้นจ้ะ แล้วก็แครอทจ้ะ ใส่แครอทลงไป แล้วก็ถั่วฝักสั้นจ้ะ คิดอยากแฮงจ้ะ หิวข้าวแฮงว่าซั่น <laughs> หิวจนสั่น <laughs> ทั้งเฮ็ดทั้งหิว <laughs> แล้วก็แคบหมูจ้ะ ผลไม้ก็จะมีส้มจ้ะ แล้วก็ลูกแพรเนาะค่ะ แล้วก็แอปเปิ้ล <laughs> กินเสร็จแล้วกินผลไม้แก้คาวปากจ้ะ <laughs> มาจ้ะ มากินนำกันเด้อจ้ะ แลงกินข้าวกันเนาะจ้ะ มาเด้อจ้ะ เป็นตาแซ่บแท้จ้ะ หิวข้าวแฮงพุ่นน่ะ บักหลายหนึ่งจ้ะ เมนูแรกของปี 64 เนาะจ้ะ <laughs> มาเด้อจ้ะ บักหลายหนึ่ง สิกินเบิดบ่ล่ะ <laughs> ความคิดอยากเนาะจ้ะ ความหิว แล้วกากหมู กากหมูใส่ลงไป มาเด้อจ้ะ กินน้ำยาหมี่กะทิดัดแปลงจ้ะ แซ่บๆ มาเด้อจ้ะ สุดยอดเลยจ้ะ หิวแฮงจ้ะ มาเด้อจ้ะ บ่มีพริกแห้ง ถ้ามีพริกแห้งก็สิแซ่บกว่านี้ แซ่บ เข้มข้นดีจ้ะ ไผบ่ทันได้กินข้าวมาเด้อจ้ะ ตักผักบ่ได้จักเทื่อ ตักบ่ได้หล่นบัดนั้นผัก มื้อนี้บ่ได้ใช้ขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องบ่ค่อยดีแล้วจ้ะ ก็ได้ซื้อใหม่อีกอยู่จ้ะ น้องหมา มื้อนี้กินแบบบ่เผ็ดแฮง บอกถึงนัทเป็นคนกินเผ็ดอีหลี แต่มื้อนี้งดเผ็ดแฮง แสบท้อง นัทบ่ได้เฮ็ดคลิปกินโดนแล้วเนาะจ้ะ แต่ว่านัทก็บ่เลิกกินเด้ <laughs> นัทก็ยังกินอยู่เด้ แต่ว่ากินเผ็ด <laughs> ใส่เต้าเจี้ยวนำ มันก็กลมกล่อม แซ่บ แคบหมู นี่แคบหมูเข้ากันดี กรอบๆ แซ่บ มันเข้มข้นเข้ากันจ้ะ บ่ได้กินโดนละหมี่กะทิ คิดว่าจ้ะมื้อนี้ แซ่บคักจ้ะ เหลือหน่อยเดียว กากหมูแซ่บๆ จ้า Natta ก็จะไปกินต่อเนาะค่ะ เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ รักษาสุขภาพกันแหน่เด้อจ้ะ ล้างมือบ่อยๆ ใส่ผ้าปิดจมูกนำเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ